สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ครับนี่คือการอัดวิดีโอของ htc u11 นะฮะใน ตอนค่ำคืนนะฮะโอ้โหคุณดูแสงสีมันนี่ขนาดกลางคืนนะคุณ นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะดูก็ยังหาตัว Full HD 60 fps ไม่เจอนะฮะเหมือนเขาตั้งใจไม่ใส่มาเลยนะเพราะว่าอาจจะอยากให้ภาพมันแบบสว่างที่สุดก่อนเพราะว่า 60 fps เนี่ยเวลาถ่ายที่มืดเนี่ยมีปัญหา นะฮะ ชัดไหม อันนี้น่าจะมี OIS กันสั่นอยู่แล้วนะฮะก็เดินไปด้วยละกันแต่ว่าพยายามเดินไม่เร็วมากต้องบอกก่อนว่าติดนิสัยใช้ไอ้ไม้กันสั่นเยอะไปหน่อยบางทีแบบเดินแบบจับเอาจับเอามือถือมันทำไม่ได้ไงมันไม่ได้ขนาดนั้น นะฮะ โอ้โหเป็นไงแสงสี โอ้โห ยอดเยี่ยมนะฮะยอดเยี่ยมนี่มืดนะฮะต้องบอกว่ามืดแสงน้อยมากๆไม่ได้เยอะเลย นะฮะโอ้โห เป็นไงล่ะคุณ เด็ดดวงควงมือถือไหม สมราคาคุยไหมคือกล้องที่ดีเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณจะต้องถ่ายแบบ ได้แค่ภาพวิดีโอเอ้ยภาพนิ่งสวยๆนะวิดีโอก็ต้องเด็ดนะโหซื้อมือถือมา 20,000 วิดีโอไม่เด็ดนี่มันไม่ใช่ละนะฮะ โอเคนะฮะอ่ะ ลองดูแล้วกันนี่คือตัวอย่าง วิดีโอนะฮะจาก HTC